สวัสดีค่ะ ตอนนี้พ่อกับแม่แล้วก็น้องไทรอั้มนะคะ เราอยู่ที่แพไฮคลาสจังหวัดลำปาง วันนี้นะคะ เรากำลังจะมาทานข้าวกัน แล้วก็ที่นี่นะคะ มีกิจกรรม อะไรคะคุณพ่อ มีกิจกรรม fishing นะคะ เราเลยจะพาน้องไทรอั้มมาตกปลากัน ไทรอั้มเอาอะไรมาด้วยคะ ไทเซลชอปไปกันเถอะค่ะ จับมือคุณพ่อเราเดินเข้าไปเลย ป้าเราจะพาเข้าไปดูบริเวณในร้านนะคะ ตรงนี้บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน เป็นทุ่งนา โอ้โห วิวดีมาก ไปกันค่ะ นี่เป็นบริเวณหน้าร้านนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลย เรากำลังจะเข้าไปในร้านกันแล้ว นี่มีเพื่อนๆด้วย ไปเร็ว สวัสดีครับ ไป
หน้ากากอนามัย
นี่กรุณาสวมหน้ากากอนามัยนะคะ ว้าวบรรยากาศนะคะ คนตัวเล็กเดินเตาะแตะอยู่นะคะ ล้างมือให้เรียบร้อยก่อนเข้าร้านนะคะ อยู่นี่มีเหรอ มีจริงๆด้วย ป้าเดี๋ยวเราไปเลือกแพที่เรานั่งตกปลากันเลยนะครับลูก ตามคุณพ่อไป นั่งตรงไหนดีก็ได้
ไปได้เหรอ
ได้ พ่ออุ้มแล้วนะคะ อันนี้นะคะจะมีเป็นแพแบบว่าดึงไปกลางน้ำได้ แล้วก็เป็นแพที่อยู่กับที่นี่พ่อกับแม่นะคะ เลือกแพ11นะคะ สามารถไปกลางน้ำได้นะคะ
เอาอะไรดี
เดี๋ยวเรามาสั่งอาหารกันก่อนเลย อยู่ที่แพกันแล้วนะคะพ่อเจบ๊ายบายหน่อย อันนี้พี่ไทยอามก็กำลังเลือกหมอนอยู่ใช่ไหม <laughs>
ให้ทำมือนี่
โอ้มีคนหิวแล้ว มีคนหิวแล้วมีกุ้งรูปหัวใจ
เสียใจ
ยิ้มหวานให้คุณแม่ด้วย ตาดา นี่นะคะ อันนี้ที่คุณแม่อยากกินมากๆ มาให้ดูว้ายว้ายมันกระโดด
ไปไหม
เขย่าจ้า คุณพ่อเช็คให้นะครับ มานะคะ ตอนนี้เรากินข้าวกันเสร็จแล้ว คุณพ่อเตรียมอุปกรณ์ตกปลาแล้ว มาดูกันเลย ตอนนี้ไทอัมกำลังนั่งตักคุณแม่อยู่นะคะ เพราะว่ากลัวลมฝนจะตก
โอ้ขอ
นี่เขามีอาหารแล้วก็เบ็ดตกปลาใช่ไหมพ่อ แล้วก็เหยื่อให้เสร็จสับเท่าไหร่คะ
30 บาท
30 บาทไหนมีอะไรบ้างโชว์ดิ
นะ
มีขันใช่ไหมอ๋อ
ตอนนี้พายุฝนก็กำลังจะมานะ
ดูบรรยากาศรอบๆนะคะทุกคน ฝนกำลังจะตกแล้ว
ผสมกระจายอ่ะ
โอ้บรรยากาศดีมาก ก็ผสมน้ำนิดหน่อยหรือเปล่าพ่อ
ใช่
ตอนนี้พ่อกำลังตักน้ำขึ้นมา ผสมนิดหน่อยทำไมผสมในขันเนาะ เอาละค่ะ เรากำลังจะเตรียมเหยื่อ ตกปลา
เฮ้ย มาไปละ
พ่อตกปลาครั้งสุดท้ายตอนอายุกี่ขวบนะ
โอ้ น่าม.1 ป.6 อ่ะ
ม .1 ป .6 อายุ12ใช่ไหม
ป .6
ตอนนี้32แล้วค่ะ เฮ้ย ลมแรงมากทุกคนดู อ๋อฝนใกล้จะตกไม่กลัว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 
ไอ้ดู
<laughs> คนกลัวแทมกลัวใช่ไหม เพราะว่าฝนจะตกใช่ไหม โอ้กลัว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 
ไม่ต้องกลัว
นี่มาดูบรรยากาศนะคะทุกคน เฮ้ยปลามาแล้วทุกคน
มันขึ้นมาเฉยเลย
มันสงสัยจะรู้ว่าคุณพ่อเจกำลังรอมันอยู่
เออดูปลาขึ้นมา
ไหนไหนมาแล้ว <laughs> เกาะคุณพ่อนะคะ กลัวด้วย ไทอัมช่วยพ่อถือเลย โอเค นั่งตักคุณพ่อเลยนั่งตักคุณพ่อ
นั่ง ตักตรงนี้
คุณพ่อก็เอาลูกนั่งตักสิ เดี๋ยวนะคะ <laughs> จะมีปลาได้กินเหยื่อเราไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่นั่งนั่งนั่งลูกกลัวนะคะ
นั่ง
เพราะว่าเมื่อกี้แผลเคลื่อน นี่กินอาหารของพ่อเจมไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ปลาเลยเจ
ตอนนี้มันกินอาหารของคุณพ่อเจมไปแล้วครับ
เอาใหม่นะคะ
ขอให้ใหญ่เข้าไปนี่ ปลาตัวมกกินอย่างนี้ โหแล้วครับ
โอ้แล้วครับ เอาอีกทีครับ เขาจะกินไหมเนี่ย สารท่ามกลางสายฝนนะคะทุกคน เราก็ยังไม่เคยตกปลานะคะ วันนี้พ่อเจมส์ก็มาตกอีกรอบนึง ตอนนี้เหยื่อเราโดนกินไปแล้ว2 รอบนะคะ ไม่ได้ปลาซักกะตัวเลย เปลี่ยนพิกัดมาตกนะครับน้องไทอัมกำลัง จะปั้นเหยื่อให้คุณพ่อนะครับ นี่ ไหนไทอัมแม่ดูหน่อยซิกำลังทำอะไรโอ้เป็นอาหารปลาเหยื่อใช่ไหม น้องไทอัมปั้นใช่ไหม
ใช่อยู่นะ
อ๋อ
ใช่อยู่ป่ะ
ว้ายหมดแล้ว
อ้าวมันกินอาหารของพ่อไปแล้ว ใส่อาหารให้คุณพ่อเร็ว ยุกลูกบิดให้คุณพ่อครับนุ่มๆให้คุณพ่อโอเคให้คุณพ่อเลย
มา
เดี๋ยวให้ลูกใส่
เราไปเปลี่ยนเบสได้ก่อนดิ มาให้พ่อหน่อย
ให้คุณพ่อใส่เลยเก่งมา
ขอบคุณครับ
ก เราช่วยกันนะครับในการตกปลาวันนี้กิจกรรมของเรา
เอาผึ่งไว้บนจานนะครับอาหารมันอะมันเปียกเกินไปว่ะ
เหรอ
มันแฉะเกิน
ไทอ้ำกำลังจะเตรียมอาหารให้คุณพ่อนะครับ
มา
ปั้นอาหารปลาไว้ตรงจานนะครับ โอ้โหอันใหญ่มาก ปั้นเสร็จแล้ววางที่จานโอเคมาอีกครับ <laughs> เขาเริ่มแฮปปี้แล้วนะครับคุณพ่อ โอ้โห โอเค โอเค เก่งมาก เดี๋ยววันนี้ถ้าเราได้ปลาเราจะเอาปลาไปให้ใครครับ คุณปู่
อ่านไหม
ถ้าเราไม่ได้อะลูกเราทำยังไงดี โหเหยื่อใหญ่มาก หมดยัง ไม่หมดโอเค กิจกรรมที่พาพ่อมาตกปลามันผิดไปแล้วเพราะว่าอะไร
โอ้โห
เพราะว่าลูกได้ให้อาหารปลาที่เรียบร้อยแล้วดู
ให้อย่าทำแบบนั้นสิ
อ้าว ไทอ้ำแล้วปลาจะกินเหยื่อพ่อหรือเปล่า โอ้โหคนหนึ่งก็ตกปลาครับ คนหนึ่งก็ให้อาหารปลาครับ ให้อาหารปลาครับแล้วพ่อจะได้ปลาไหมนี่ <laughs> โยน โอ้โหยามกันเกินไปแล้ว โอ้โห โอ้โห
เออ
<laughs> นี่ครับ คนหนึ่งตกปลาครับ คนหนึ่ง ปั้นเหยื่อโยนทิ้งครับ มันไม่ได้ลูก
ไม่ไง
ลูกทำไม่ได้ ลูกทำไม่ได้นะ ลูกทำไม่ได้นะ
ฉันได้
ทำได้เหรอ โอ้โห โอ้โหพ่อ
เอาเลยไหมเลย
ในถุง ยังไม่ยอมแพ้นะครับ ไปละปลากินของพ่อไปอีกแล้ว พ่อดูคนตกปลานะครับทุกคน น่าสงสารนะ
หอมใหญ่
ตัวขอม โอ้โหไทอ้ำ หมดแล้ว แถมเหยื่ออาหารปลาหมดแล้ว ทุกคนดูพ่อเจมมันจะโอ้ไปมา <laughs> เธอ คนรักสัตว์แบบเธอตกปลาไม่ได้หรอก หมดแล้วใช่ไหมครับ เอ๊ะ ไม่เช็ดมูให้ภารกิจวันนี้เฟลนะคะไม่ได้ปลาสักตัว แถมยังได้คน
เจ้าเลย
งอแงกลัวฝนมาอีกหนึ่งคน ชาดาเราจะต้องกลับบ้านกันแล้วนะคะ ใช่ไหมพ่อเจมส์ <laughs> ไม่ได้ปลามาเลย
มาเลย
สำหรับวันนี้เราสองคนเอ้ยสามคนพ่อแม่ลูกต่างหากต้องขอตัวลาไปก่อนไทอ้ำบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย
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 บ๊ายบายพ่อเจมส์
เออ
บ๊ายบายทุกคนบรรยากาศดีมาก
เอาเลย
ว้าวเป็นสนามบอลเลยเนี่ย
รถเราอยู่ไหนนะกลับแล้วไม่ได้ปลาสักตัวเลย